แว่นตาถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายคนใส่เยอะมากขึ้นในปัจจุบัน อาจจะด้วยปัญหาทางสายตาที่จำเป็นจะต้องมีเลนส์คอยช่วยเสริมในการมองเห็น หรือว่าใส่เป็นเครื่องประดับให้ดูมีสไตล์มากขึ้น แต่กรอบก็แพงขึ้นตามวัสดุที่ใช้ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปสักนิดว่าก่อนที่เราจะมีแว่นตาใช้กันสะดวกสบายแบบนี้ คนสมัยก่อนเขามีแว่นตาแบบไหน และคนโบราณถ้ามีปัญหาสายตา เขาใช้อะไรในการแก้ปัญหาเวลามองไม่ชัดวันนี้เราก็เลยจะขอย้อนกลับไปถึง เก้า ประวัติเกี่ยวกับการผลิตแว่นตา สิ่งของที่ช่วยปรับวิสัยทัศน์การมองเห็นที่มีความจำเป็นอย่างมากในปัจจุบัน หนึ่ง ก่อนจะมีแว่นตา ในบรรดาสัมผัสทั้งห้า สายตาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนสมัยก่อนถ้าสายตามีปัญหาจะเป็นข้อเสียเปรียบในการใช้ชีวิต และในช่วงนั้นยังไม่มีแว่นตา ทำให้มองอะไรก็ไม่ชัดเจน แต่มนุษย์ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ชอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เสมอ จากจุดเริ่มต้นนี้ มนุษย์เราก็ได้มีการพัฒนาในด้านการมองเห็นมาเรื่อยๆ เพื่อจะได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นจากสิ่งรอบตัว โดยสมัยก่อนตัวกลางที่จะช่วยเรื่องการมองเห็นได้ดีขึ้น ก็คือแก้วใสบริสุทธิ์ แต่ด้วยความแวววาวสวยงามส่วนใหญ่เลยนำมาทำเป็นเครื่องประดับมากกว่านำมาใช้เรื่องสายตา ก่อนที่จะมีตัวแปรเพิ่มมากขึ้นก็คือน้ำ ที่มีส่วนช่วยให้มองเห็นในแบบภาพขยาย ทำให้คนเริ่มสนใจถึงการใช้แก้วใสในด้านสายตามากขึ้น คนที่มีปัญหาสายตาจะรินน้ำใส่แก้ว เพื่อใช้ดูตัวหนังสือเล็กๆในมุมมองภาพขยาย เพราะเมื่อน้ำเต็มแก้วจะทำให้เหมือนเป็นเลนส์นูน แต่ภาพที่มองจะเล็กหรือใหญ่ยังขึ้นอยู่กับการจัดวางของวัตถุ แต่ก็ถือว่าเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ทำให้มนุษย์ได้รู้จักเลนส์ที่มีส่วนช่วยเรื่องสายตาสั้นอย่างเลนส์นูนนั่นเอง สอง จุดเริ่มต้นการทำแว่นตา ต้นกำเนิดของแว่นตาที่มีบันทึกเริ่มต้นคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แว่นสายตานั้นมีการค้นพบในเมืองปีซ่าประเทศอิตาลีในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ในประวัติศาสตร์ไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าใครเป็นคนคิดค้นแว่นตาคนแรก แต่ในช่วงปี หนึ่งพันสามร้อย การผลิตแว่นตาก็เติบโตมากขึ้น ที่เมืองเวนิสได้มีการก่อตั้งโรงงานผลิตแผ่นดิกส์สำหรับแว่นตาหรือเลนส์ในปัจจุบัน ทรงแว่นตารุ่นแรกๆจะเป็นเลนส์เดี่ยวๆ ธรรมดาทรงวีไม่มีขาแว่น เวลาที่ใช้ต้องยกแว่นขึ้นอ่านอย่างเดียว ซึ่งเหมือนกับการใช้งานแว่นขยาย ในช่วงกลางปี หนึ่งพันสี่ร้อย ประเทศอิตาลี ถือว่าเป็นผู้นำในด้านการผลิตเลนส์แว่นตา และคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับแว่นตาที่มีค่ากำลังสายตาต่างกัน อย่างเช่น เลนส์สำหรับสายตาสั้น เลนส์สำหรับสายตายาว และจากการผลิตตรงนี้ทำให้คนเข้าใจถึงความสัมพันธ์ด้านการมองเห็นกับอายุ เพราะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น การมองเห็นของเราก็จะถดถอยและเสื่อมสภาพลงไปตามกาลเวลาเหมือนกัน สาม วัสดุกรอบแว่นในรุ่นแรก แต่ถึงคนจะตระหนักเรื่องของการมองเห็นที่ถดถอยลงและมีแว่นตาไว้สำหรับแก้ปัญหาแล้ว แต่ก็ยังตอบสนองด้านการใช้งานได้ไม่มากพอ จึงมีคนเริ่มต้นคิดค้นประดิษฐ์สิ่งของ เพื่อให้สามารถใช้แว่นตาได้ตลอดเวลา โดยในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อย ได้เริ่มมีการคิดค้นเกี่ยวกับกรอบแว่น โดยวัสดุส่วนใหญ่จะมาจากสัตว์ เช่น กระดูกปลาวาฬ เขาสัตว์ต่างๆ กระดองเต่า และหนังสัตว์ต่างๆ ที่มีความแข็งแรง สามารถนำมาขัดหรือเจียขึ้นทรงต่างๆได้ ตัวกรอบแว่นในรุ่นแรกจะขัดให้กลม และใช้สปริงยึดตัวแว่นทั้งสองข้างซ้ายขวาให้เป็นฐาน เอาไว้สำหรับวางบนสันจมูก โดยที่ไม่ต้องถือเวลาที่ต้องการใช้ แต่กรอบแว่นรุ่นแรกนั้นถือว่ายังคิดค้นไม่สำเร็จ เพราะด้วยตัวเลนส์สายตาที่ไม่มั่นคง ทำให้มีหลุดออกมาจากกรอบและตกแตกอยู่บ่อยครั้ง สี่ ความต้องการที่มากขึ้น ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า แว่นตาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นและนิยมเป็นอย่างมาก แว่นสายตาเริ่มมีขายบนท้องถนนทั่วไปในยุโรปตะวันตก ทำให้ความต้องการแว่นตาพุ่งขึ้นถึงขีดสุดในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ The London Press หนังสือพิมพ์ฉบับแรกได้ตีพิมพ์ออกมา ในช่วงนั้นแว่นตานอกจากจะเป็นที่นิยมแล้วยังเป็นสิ่งของที่แสดงถึงความรู้ ความรวย ฐานะในสังคม และความคิดนี้ก็ตีแพร่กว้างออกไปทั่วยุโรป จีน อิตาลี และสเปน ห้า ขาแว่นถูกคิดค้นต้นแบบแว่นในปัจจุบัน ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นความก้าวหน้าในวงการแว่นตาเป็นอย่างมาก เมื่อเอ็ดเวิร์ด สกาเลต ช่างทำแว่นชาวอังกฤษได้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับทรงแว่นเก่าๆ โดยใส่ขาแว่นเข้าไปเพื่อยึดไม่ให้แว่นตกลงมา ทรงแว่นที่เอ็ดเวิร์ดคิดนั้นตรงปลายขาแว่นจะเป็นรูปแบบวงกลมเพื่อเกี่ยวหูเอาไม่ได้เป็นรูปแบบขาเกี่ยวเหมือนทรงแว่นในปัจจุบัน แต่ก็ถือได้ว่าทรงแว่นแบบนี้กลายเป็นต้นแบบของกรอบแว่นและขาแว่นตามาจนถึงปัจจุบัน และในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่แฟชั่นแว่นตาแบบ monocle เริ่มเป็นที่นิยม รวมไปถึงวัสดุที่นำมาทำกรอบแว่นก็เริ่มเปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นไม้ เป็นเหล็ก หรือทอง เป็นเงิน เป็นเพชร เพื่อแสดงถึงฐานะของแต่ละครอบครัวนั่นเอง หก เลนส์เสี้ยวพระจันทร์และการเอาชนะสายตาเอียง ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เบนจามิน แฟรงคลิน ได้คิดเลนส์เสี้ยวพระจันทร์ที่รวมเลนส์สายตาสั้นและเลนส์สายตายาวเอามาไว้ในกรอบเดียวกัน เพื่อตัดปัญหาการเปลี่ยนแว่นสายตาไปมา โดยเลนส์ด้านบนเอาไว้สำหรับมองไกลๆ และเลนส์ด้านล่างสำหรับมองใกล้ๆ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากในสมัยนั้น และในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เซอร์จอร์จ บินเดสแอรีได้คิดค้นเลนส์ที่สามารถแก้ไขสายตาเอียงได้ ซึ่งแรงบันดาลใจในการคิดค้นก็มาจากประสบการณ์ปัญหาด้านสายตาของเขาเอง ถือได้ว่าเป็นบุคคลแรกที่สามารถแก้ไขปัญหาสายตาเอียงได้ และเป็นความก้าวหน้าอีกอย่างของวงการแว่นตาในยุคนั้น เจ็ด กรอบแว่นจากพลาสติก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้สามารถผลิตกรอบแว่นขึ้นมาจากพลาสติกได้แล้ว และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แว่นพลาสติกเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสังคม เพราะขั้นตอนการผลิตกับเทคโนโลยีทำให้กรอบและรูปทรงแตกต่างจากแต่ก่อนอย่างสิ้นเชิง ทำให้แว่นตามีรูปทรงเป็นแฟชั่นมากขึ้น รวมไปถึงแฟชั่นแว่นทรง Cateye ที่เป็นทรงแว่นแฟชั่นยอดนิยมสำหรับคุณผู้หญิง จนทำให้แว่นทรงนี้ถือเป็นเอกลักษณ์แฟชั่นของคุณผู้หญิงยุคนั้นกันเลยทีเดียว แปด เลนส์พลาสติกถือกำเนิดขึ้น ในสมัยก่อนเลนส์แว่นจะเป็นแบบกระจกใสที่มีข้อดีคือความใสสะอาด แต่มีความหนักบนใบหน้า และถ้าเกิดความเสียหายก็จะเป็นอันตรายต่อดวงตาและใบหน้า แต่ในเวลาต่อมาเลนส์พลาสติกก็ได้ถูกผลิตขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยเลนส์พลาสติกรุ่นแรกมีชื่อว่า CR สามสิบเก้า หรือ Columbia Resin ซึ่งเป็นชื่อโปรเจกต์ของการสร้างเลนส์พลาสติก และเลข สามสิบเก้า มาจากการทดลองทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้ง ก่อนที่จะได้เลนส์พลาสติกที่สมบูรณ์แบบมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในช่วงแรกเลนส์พลาสติกยังใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากค่าสายตาสูงสุดที่สามารถทำได้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เป็นรอยง่ายไม่เหมือนเลนส์แก้ว และยังไม่มีการใส่กันสะท้อนแสง หรือที่เรียกว่า multi-coat เข้าไปในเลนส์เหมือนกับในปัจจุบัน เก้า แว่นคือเครื่องประดับในศตวรรษที่ ยี่สิบ และเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ บริษัทผลิตแว่นเริ่มจะผลิตแว่นออกมาให้มีความหลากหลายมากขึ้น แว่นตาในยุคนี้เริ่มเป็นเครื่องหมายของความมีสไตล์ของแต่ละคน โดยเฉพาะบุคคลในวงการแฟชั่นที่ใส่แว่นเป็นเครื่องประดับกันเป็นจำนวนมาก จนความคิดนี้ก็แพร่หลายไปทั่ว ไม่นานแว่นตาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งตัว และในช่วงปี สองพันสิบ แฟชั่นแว่นตาก็เริ่มวนกลับไปจุดเริ่มต้นที่เป็นทรงกลมๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั่นเอง และมากรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จบที่กรอบใหญ่ยอดนิยมในปี สองพัน ทำให้เกิดแฟชั่นไซเคิลในวงการแว่นตา และส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งหมดก็คือ เก้า ประวัติเกี่ยวกับการผลิตแว่นตาที่เริ่มต้นมาจากการสร้างเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน พัฒนาจากการใช้มือจับตลอดเวลาในการใช้งาน จนมีกรอบและขาแว่นที่เป็นแฟชั่น และวิวัฒนาการของเลนส์ที่มีการแก้ไขดัดแปลงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแว่นตาที่สมบูรณ์แบบ และสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ในปัจจุบันนั่นเองครับ